โอเคครับทุกคนคอยสังเกตช็อตนี้ดูดีๆนะทุกคนนะดู ดูนะนี่ผมเข้ายาแบบเนียนกริบเลยนะทุกคนดูดูนะทุกคนนะ ลามันดึงเฮ้ยไม่เฮ้ย โอ้แม่งโป๊แน่นอน เฮ้ย
แน่ใจนะว่าความรู้สึกเมื่อกี้เนี่ยเราไม่ได้คิดไปเอง
โอ้โหมันจะคิดไปเองได้ยังไงครับพี่โอ้มันโป๊มันโป๊แล้วพี่ มันโป๊แล้วไม่ได้คิดไปเองเลยครับผมรู้ว่าพี่ไม่เชื่อผมมาแต่ผม replay ให้ดูเลยนี่ช็อตนี้เลยนะครับดูนะผมเดินเข้ามาคนเดียวรอบข้างไม่มีใครเลยนะครับมันจะเห็นผมได้ยังไงผมถามก่อน
มอง ลงใต้หว่างขาตัวเองนะครับ
เดี๋ยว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 ก่อนนะพี่พี่ให้ผมมองทำไมก่อน
ความเชื่อโบราณเขาเชื่อว่าจะได้เห็นสิ่งที่ตาคนธรรมดาไม่ควรเห็นก็ได้
อ๋อคือพี่กำลังจะบอกผมว่าสิ่งที่ผมกำลังโดนดึงต่อไปนี้นั่นก็คือมันมีจิตสัมผัส ใช่ไหม หรือผมคิดไปเองโอ้โหคือจะให้ผมมองใต้บังขาว่างั้นเถอะ
เริ่มต้องตัดสินใจอย่างหนักแล้วล่ะครับ กับพิธีกรรมมองลอดใต้หว่างขา ในห้องทางผ่านวิญญาณครับ
ตั้งจิตให้มั่นนะครับ
โอเคครับทุกคนเรื่องมันก็จะประมาณนี้แหละนะทุกคนนะก็คือแบบว่าผมเนี่ยมาดักหญ้าไว้ตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็อยู่ดีอยู่ดีๆแก๊กกับ mage ก็มารอแล้วก็ดึงผมไปแบบงงๆนะครับนะคือช็อตนี้นะผมไม่ได้อ้างเลยนะ carry เขาก็อยู่ล่างนะคือไม่มีใครแบบว่ามาเปิด mission รออยู่แล้วนะแล้วดูแก๊กดึงผมแบบ นั่นแหละครับทุกคนเรื่องราวมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะคลิปนี้ก็จะเป็นว่าเราเจอกับตี้ hack map ใน rank Supreme แล้วกันนะครับนะไปเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมตั้งแต่ต้นคลิปเลยดีกว่าไปลุยโอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้คุณอยู่กับผมช่องตัวโกง channel กันอีกเช่นเคยนะก็โทษทีนะครับไม่ได้เปิดคลิปแบบปกตินะพอดีว่า <laughs> อยากให้ทุกคนดูก่อนไงว่าผมแบบว่าเจอจริงๆนะผมไม่ได้อ้างผมไม่ได้อะไรเลยนะครับนะคลิปนี้ก็เล่นอ้อยนะครับว่าจริงๆผมก็ไม่อยากได้ทำคลิปอ้อยอีกรอบนะเพราะว่ามันทำบ่อยแล้วนะเดี๋ยวคนดูเบื่อนะครับแต่ว่าเกมนี้มันเจอไงทุกคนมันเจอตี้ไง <laughs> มัน hack map อะ <laughs> คือผมมาสงสัยตั้งแต่ในเกมแล้วนะทุกคนก็แบบพอมาดูย้อนหลังจริงมันก็เออใช่จริงด้วยนะครับเราไม่ได้คิดไปเองนะโอเคเดี๋ยวผมจะขออธิบายคร่าวๆเลยนะครับว่าผมเนี่ยคิดยังไงฟาร์มยังไงเนาะไปโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขออธิบายสั้นๆเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันก็อธิบายกับทุกคลิปแล้วเนาะโอเคถ้าเวลาใครที่เล่นป่าเนี่ยมันจะต้องมีคำถามเกิดขึ้นนะครับว่าเราควรจะฟาร์มจบไหนดีนะครับนะผมไม่รู้นะว่าคนอื่นเขาคิดยังไงนะครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยเวลาคิดก็คือดูคู่กลางทีมเราแล้วก็ดูคู่กลางทีมเขานะครับนะถ้าคู่กลางทีมเราเนี่ยเก่งนะครับผมก็จะฟาร์มจบ off นะทุกคนแต่ถ้าคู่กลางทีมเราเนี่ยไม่ค่อยเก่งนะผมก็จะฟาร์มจบ carry นะครับแต่มันก็จะมีปัจจัยอื่นนอกจากนั้นเองนะทุกคนสมมติว่าคู่กลางเราไม่ค่อยเก่งนะแต่ก็เล่นได้นะครับแล้วตัวที่เราเอามาเนี่ยคือมันเก่งในช่วงต้นเกมอย่างเช่นผมหยิบพวกแบทแมนอ้อยพวกอะไรแบบเอเลนดงเอเลนดอร์อะไรอย่างนี้มานะผมก็อาจจะฟาร์มจบ off เหมือนเดิมนะทุกคนนะไม่จำเป็นต้องแบบว่าดูแค่คู่กลางครับก็ต้องดูแบบว่าตัวอื่นด้วยนะครับผมนะก็จะประมาณนี้เนาะอธิบายคร่าวๆนะครับถ้าใครที่อยากจะดูละเอียดละเอียดเนี่ยผมก็มีคลิปอ้อยบอกไว้แล้วนะทุกคนแต่คลิปนี้เนี่ยผมก็ไม่อยากพูดมากนะทุกคนโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เวลา stack อ้อยเนี่ยก็ทำแบบผมไว้เลยนะแบบนี้นะครับมันจะฟาร์มไวเนาะไปลุยกันต่อ โอเคทุกคนหลังจากที่เราฟาร์มเอ่อหลุมขวาหมดแล้วเนี่ยผมก็มารอ tag กลางนะครับนะมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับว่าป่าสมัยนี้มันก็ tag กลางนะทุกคนแต่ก็ระวังแก๊กดึงด้วยนะครับช็อตนี้นะ โอเคแต่ต้องขอบอกไว้เลยนะครับว่าแก๊กเกมนี้เนี่ย hack map แน่นอนนะทุกคนโดนไปแล้วนะครับต้นคลิปผมก็เอาให้ดูแล้วนะทุกคนนะ อันนี้คือ mage เขามา tag มาดูดเวลเราเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปบ่น mage นะทุกคนคือมันเป็นเรื่องปกตินะครับว่า mage เขาต้องการเวลสี่นะ อันนี้คือพอ mage พอ mage แบบว่า tag creep เราแล้วเนี่ย mage เขาก็พอไป tag wave เนี่ยก็จะสี่พอดีนะครับ แต่ผมดูเวล mage แล้วทำไมเวล mage มันน้อยเนาะแต่จังหวะนี้ฟอร์เรนเดินแหลมมานิดนึงนะ เรียบร้อยครับ โอเคผมก็ปล่อยให้ mage เนี่ย tag คนเดียวไปเลยนะครับ mage จะได้สี่เนาะนี่ก็ไป tag กับแพนด้าเอานะ โอเคแล้วจังหวะนี้ก็ต้องรีบลงไปมังกรเลยนะทุกคนเพราะว่าฮีโร่เราเนี่ยค่อนข้างเก่งในช่วงต้นเกมมากๆเลยนะครับถึงอิกกี้เนี่ยฮีโร่มันจะเก่งนะทุกคนแต่ว่าด้วยความที่ผมเป็นอ้อยนะผมก็สามารถใส่อิกกี้ได้นะครับต้นเกมนะ แล้ว roam เขาก็ไม่ได้แบบว่ากันพวก mage พวก carry ดีขนาดนั้นนะ เรียบร้อย อันนี้ผมไล่สุดเลยนะเอ็นโรงเรียนดออะไรไม่กลัวใส่สุด ulti ไล่เลย เอาอย่างสุดอะช็อตเนี้ย โอ้โหเกือบตาย โอเคในเมื่อเราได้พื้นที่ได้อะไรมาแล้วเนี่ยเราก็รีบตีมังกรเลยนะครับ โอ้โหเอเลนดอร์ตายอย่างงี้คือแบบว่าจนเลยนะคน อันนี้คือผมลืมไปนะว่า timing เอเลนดอร์เนี่ยเขาฟาร์มจบล่างนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเที่ยวฟรีนะทุกคนนะก็ไม่เป็นไรนะเราก็ไปไล่ timing ของเราต่อนะ อันนี้คือผมยังไม่รู้นะว่าแบบว่าแกเขา hack map นะทุกคน อันนี้ก็เล่นแบบปกติเลยนะโอเคในเมื่อเราแบบว่าได้ kill ได้แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กลับมา re-timing นะทุกคนเวลาเล่นป่าเนี่ยพยายามทำยังไงก็ได้นะครับให้ตัวเองเนี่ย snowball อยู่ตลอดเวลานะครับ snowball คืออะไรก็คือแบบว่าได้เงินเรื่อยๆได้ฟาร์มได้แบบได้บงได้เวลอะไรเนี่ยอันนี้คือสังเกตดูเลยนะเดี๋ยวผมย้อนกลับไปนิดนึงนะครับสังเกตเลยนะทุกคนช็อตนี้เนี่ยผมเดินเข้ามาคนเดียวโดดๆเลยนะไม่มีใครอยู่ตรงนี้เลยนะ คือถ้าเป็นเรื่องปกติเนี่ยคือมันจะไม่เห็นนะครับ mission ตรงนี้นะมันจะเนียนมากแล้วดูช็อตนี้แก๊กเรียกเรียก mage มารอละ mage standby รออันนี้ผมกะว่าจะล้วง mage นะตอนแรกอ่ะ นี่แก๊กดึงแบบทะลุ map เลยช็อตนี้ คือช็อตนี้นะผมรู้อยู่แล้วนะว่าไงแก๊กก็ hack นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยเราให้เราคิดไปเลยนะครับว่าเราเนี่ยตัวโผล่ตลอดเวลานะครับทุกคนนะเรื่องดักยงดักย่าเนี่ยก็อย่าไปทำมากนะ <laughs> แบบ เราเราเห็นเขาโผล่ปุ๊บเราก็ใส่เลยนะครับอะไรประมาณนี้เนาะคือแบบว่าเราจะต้องเล่นแบบโดยคิดว่าฝั่งนู้นเนี่ยเขาเห็นเราตลอดเวลานะครับนะคือมันก็เห็นตลอดเวลาแหละเราต้องเล่นยังไงก็ได้ให้ชนะนะ แบบ ไม่แนะนำเลยนะครับใครที่เล่นแล้วแบบว่าใช้โปรแกรมช่วยเล่นเนี่ยคือแบบ มันไม่ได้ช่วยให้เราเก่งขึ้นเลยนะครับนะ โอเคจังหวะนี้เพื่อนเรียกนะก็สองหวนไปนะครับไม่ทันนะครับช็อตนี้ แต่ฟอร์เรนเขาก็แบบว่าเกือบตายนะ แต่ก็ไม่ตายนะเพราะว่าผมเนี่ยเข้าช้าไปนิดนึงนะครับช็อตนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะ อันนี้ผมก็รู้อยู่แล้วนะว่าเขาเห็นอยู่แล้วนะผมก็เลยแบบ พยายามแบบเล่นใส่เล่น อ่าจังหวะนี้อิกกี้มี flicker หรือเปล่านะ เรียบร้อย นะครับอิกกี้เนี่ยเป็น mage ที่แบบขาตายมากนะคนคือแบบว่าถ้าเราเข้าถึงตัวได้เมื่อไหร่แล้วเขาไม่มี flicker เนี่ยคือโอกาสตายสูงมากนะ แล้วเมื่อกี้แถมเอเลนดอร์มาด้วยอย่างคุ้ม แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าด้วยความที่เป็นอ้อยเนาะมันก็สู้ฟอร์เรนลำบากนะ จังหวะนี้ยังไง เรียบร้อยฟอร์เรนลำหน้า ได้ยังไงเพื่อน ฮึบ ไม่น่าเลย <laughs> คืออยากจะมาช่วยเติม damage นะทุกคนแต่ก็ไม่ได้ดูสังขารตัวเองนะเฮ้ยแพนด้าหลบสวยโอเคเดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนเกิดเลยแล้วกันนะครับไปโอเคนี้ผมก็ตัดภาพมาเลยแล้วกันครับเวลาเราเกิดมาเนี่ยก็แนะนำให้รีบฟาร์มเลยนะทุกคน คือจังหวะนี้พอเราตายเราก็เสียป้อมบนเลยนะคือมันแทบจะไม่คุ้มเลยนะครับตอนนี้นะ ก็ถามว่ามันคุ้มไหมมันก็ไม่คุ้มเลยแล้วครับตอนนี้ได้คองแต่แลกชีวิตกับป้อมนะมันไม่คุ้มเลยนะครับ นี่ก็ไม่เป็นไรนะเราก็พยายาม set wave มันต่อไปนะจะจะสังเกตนะว่า wave ล่างเนี่ยกำลังเข้า อ่าแต่ผมก็อยากลองเล่นกลางดูนะ เอเลนดอร์ นี่โอ้โหใส่โคตรสุดช็อตนี้ ตายนะนี่เรียบร้อยไม่กดแข็งไง <laughs> คือประมาทคือผมเนี่ยกะคำนวณผิดไปหน่อยนะทุกคนผมคิดว่าจะไม่ตายนะช็อตนี้แต่ก็ตายอยู่ดีนะครับแต่ผมข้ามไปเลยแล้วกันนะไปโอเคทุกคนหลังจากที่ผมเนี่ยไปได้เอเลนดอร์ในป้อมมาแล้วเนี่ย <laughs> ก็เกิดมาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นผมขอแนะนำเลยนะว่าใครที่เล่น jungle เนี่ยไม่ควรตายบ่อยหรือว่าตายติดต่อกันบ่อยๆนะทุกคนคือถามว่าตายได้ไหมคือมันตายได้นะทุกคนแต่ว่าพยายามอย่าตายเอ่อติดต่อกันมากนะครับ มันจะทำให้เราจนนะแล้วก็เสีย timing เสียอะไรไปมากมากมายเลยนะครับโอเคช็อตนี้ก็โหนขึ้นมาทำบนนะครับแต่ผมก็เห็นฟอร์เรนนะ ยังไงลองเล่นไหมจังหวะนี้ใส่อ้าวหลบดอกฟอร์เรนได้ด้วยแล้วยังไงใส่สุดฟอร์เรนเสียแข็งนะครับ เฮ้ยเอาสุดเกิน ตอนตอนเวลาผมเล่นเนี่ยคือแบบว่าผมจะมีสมาธิค่อนข้างสูงมากนะครับเวลาผมเล่นนะผมจะเล่นแบบเงียบๆนะทุกคนแล้วผมก็มาพากย์ที่หลังแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเวลาผม stream แล้วผมเล่นเงียบๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับคุณดูนะ <laughs> พูดพูดเหมือนเอาวันพีอีกแล้ว <laughs> โอเคครับจังหวะนี้ก็ด้วยความที่เราแบบว่าชนะเลนฟอร์เรนนะครับเราก็มาดัน wave สูงนิดนึงนะเอาฟอร์เรนไปดีมาไวจังเลยวะ ต้องถอยนะเพราะว่าเราตัวตัวกับฟอร์เรนเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยนะทุกคนนะ คือคือแต่ก่อนเนี่ยผมจะชอบ draft ฮีโร่ที่มันชนะ offlane มานะถามว่าทำไมผมถึงชอบ draft ฮีโร่ชนะ offlane เพราะว่าผมชอบไป split นะทุกคน ไป split เนี่ยเวลาพอ offlane เขาแบบว่ามากันมาแบบคอยเคลียร์ wave อย่างเงี้ยผมจะได้แบบสู้เขาได้นะ ถ้าเกมนี้เนี่ยผม draft เอเลนดอร์มาเนี่ยก็อาจจะเล่นเล่นง่ายก็ได้นะครับแต่ว่าด้วยความที่ carry เขาเป็นตัวอะไรวะคาเฟ่หรือเปล่าผมก็เลยไม่ค่อยอยากเล่นเอเลนดอร์นะ อ้อยมันหลุดได้แหละผมก็เลยแบบ first อ้อยมานะครับ โอเคจังหวะนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะใน map ก็เหมือนคองจะขึ้นนะครับเราต้องแบบว่าฟาร์มแล้วก็หาจังหวะสวยๆนะครับแต่จังหวะนี้เพื่อนดันล่างไปแล้วผมก็อาจจะขึ้นไปเอาคองก็ได้นะ อืมเห็นไหมผมจะขึ้นไปเอาคองจริงด้วย อ้าวแต่อีกกี้แหลมอุ้ย นี่ก็ใจเย็นก่อนนะครับรอถ้าเพื่อนจะเล่นเนี่ยเราก็ต้องอยู่เล่นกับเพื่อนก่อนนะ โอเคจังหวะนี้เหมือนผมจะเห็นฟอร์เรนแหลมนิดนึงนะครับก็รีบไปปิดเลยนะฟอร์เรนต่อให้เก่งแค่ไหนถ้าลุมเนี่ยก็อาจจะตายไวนะเดี๋ยวนี้ผมเล่นให้เพื่อนก่อนนะครับ ใส่สุดนะอย่าให้ฟอร์เรนลำฟรีนานนะครับไม่งั้นดูดเลือดสวนนะฟอร์เรนนะ <laughs> ตัวมันเก่งนะ โอเคจังหวะนี้พอปิดฟอร์เรนเรียบร้อยก็มาเอาของต่อเลยนะเพราะว่าเพื่อนก็โซนแอลไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะ โอเคอันนี้ผมก็รู้อยู่แล้วนะว่าแกเขา hack map นะผมก็แบบ เออไม่ต้องแอบนะไม่ต้องแบบว่าดักอะไรมากมายนะครับอันนี้พอเห็นเขายืนใน timing แหลมๆเนี่ยผมก็เข้าเลยนะ ไม่ต้องดักอะไรเยอะแยะนะครับใส่สุดด้วยช็อตนี้ มี ulti ไงผมก็เลยแบบพยายามเล่นห้าวๆนะครับ เวลาเล่นอ้อยก็พยายามเล่นแบบนี้นะทุกคนเวลามี ulti เนี่ยก็เล่นห้าวเข้าไปนะถ้าไม่มี ulti ก็ safe safe นิดนึงนะครับ จังหวะนี้ก็หาจังหวะเล่นเอาครับแต่ creep บนกำลังเข้านะผมก็เลยว่าลองจะไป ป้อแปะป้อมดูหน่อยนะครับฟอร์เรนลำลำ <laughs> ถ้าเมื่อกี้ผมหนีเออถ้าถ้าเมื่อกี้ผมโหนไม่ออกเนี่ยผมอาจจะตายได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เสียเลือดค่อนข้างมากนะแต่ว่าด้วยความที่เอเลนดอร์เขาโผล่ในนิดนึงนะผมก็เลยตัดสินใจเปิดคองเลยนะช็อตนี้ จะสังเกตใน map เลยนะครับว่าใน map เนี่ยเขาแบบว่าไม่ได้สนใจคองนะนะ ผมก็ฟรีไปนะครับ เนี่ยหายละ คือคือถ้า map มืดๆอย่างนี้เนี่ยอย่าไว้ใจครับอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะทุกคนคือเราต้องรีบให้ไวที่สุดเลยนะ เมื่อกี้ก็แบบ ulti เลยนะครับ กลัวไม่ได้นะ wave บนเข้านะผมต้องรับ wave บนก่อนนะแต่เพื่อนเล่นข้างล่างนะ อุ้ยแล้วเพื่อนเล่นชนะด้วยนะแต่ฟอร์เรนไปเติมนะช็อตนี้ เก็บมาหนึ่งนะฟอร์เรน ช็อตนี้คือผมไม่เติมไปเติมไม่ได้จริงๆนะเพราะว่าผมต้องรับ wave นะทุกคน เอาอีกกี้แหลมอย่างนี้โดนหรือเปล่า อุ้ยตันสวยดิเลียโอ้โหมันแต่แต่เขาแข็งว่ะ flicker รอดด้วย <laughs> แข็งสวยนะ ถ้าเมื่อกี้ไม่แข็งนี้เรียบร้อยโรงเรียนจีนแล้วนะครับ ก็คือแบบว่าถ้า carry เขาแบบว่าจะขอ red ขออะไรนะคือเราต้องให้นะทุกคนนะ ถามว่าทำไมต้องให้คือแบบว่าถ้าเอาตรงๆก็คือ carry เขาใช้คุ้มกว่าเราอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าใครที่แบบว่าไม่ไว้ใจ carry ก็ตัดเลยนะแย่งเลย <laughs> แต่ผมเป็นคนที่แบบว่าจิตใจอ่อนแอใครใครขออะไรก็ให้หมดเลยนะครับเห็นไหมแก๊กเขารู้นะว่าผมอยู่ตรงนี้ผมก็แบบ พยายามเดินหนีนะ แก๊กเขารู้อยู่แล้วนะครับนี่ skill สอง skill สองเนี่ยกันซีซีนะคนอ่ะจังหวะนี้โหนมาล้วง carry ไปหนึ่งที อุ้ยเกือบตายในนิดเดียว โอ้แล้วเพื่อนเข้าโคตรสวยช็อตนี้สองหนไม่ได้เลยเลย <laughs> ฟเรนอยู่ขวาล่างนะครับจะสังเกตใน map นะโทษนะ ผมเนี่ยไม่กล้าใส่ฟอเรนนะครับ ulti ยัง cooldown อยู่นะ อ่า creep กลางจะเข้านะครับก็รอเอา creep กลางเอานะ เห็นไหม อันนี้คือเพื่อนเนี่ยเริ่มสงสัยแล้วนะว่าทำไมทีมนู้นเนี่ยเขารู้ดีจังเลยนะคือคือคือคิดเหมือนผมแล้วนะคน นี่ตาวิเศษเห็นไหมผมบอกแล้ว คือแบบคือมันโป้ เดี๋ยวมันโป้ แต่คือขนาดเขาโป้เนี่ยเขาก็แบบว่ายังแบบว่าเล่นพลาดๆกันอยู่เลยนะคน อันนี้แสดงว่าเขาแบบว่า ไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่นะถ้าเป็นคนช่ำแล้วแม่งใช้โปรแกรมช่วยเนี่ยคือแบบ โคตรโกงนะโอเคทุกคนช็อตนี้ผมก็ถอยมาเอามังกรเลยนะครับ ได้พี่หรือว่าได้แบบว่าพวก ได้เลือดได้พื้นที่อะไรมาอย่างเงี้ยคือแนะนำให้เอาทุกสิ่งที่เป็นไปได้นะช็อตนี้ก็ถอยมาเอามังกรนะก็คุ้มเลยนะครับ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนจะขังใครได้นะสวยเรียบร้อยครับเล่นได้หรือเปล่าแก๊ก แก๊กฟรีแล้วช็อตนี้ ถ้าเมื่อกี้แบบว่าโหนถึงนะผมเอาต่อเลยนะ ช็อตนี้มี ulti อยู่นะครับผมก็แบบการเล่นสุดใส่สุดนะ ตูมเนี่ยเวลาถ้าเอเลนดอร์เขาแบบว่าผีเสื้อใกล้ๆกับตัวเนี่ยเราแบบว่า ulti ดักคุมไปเลยนะคุมตัวเขาแล้วก็คุมผีเสื้อด้วยนะเผื่อเขากลับเงาเนาะ นี่ก็จะเป็นการแก้ทางเอเลนดอร์แบบว่าคร่าวๆนะครับแต่มันทำยากนะทุกคนถ้าเจอเอเลนดอร์แบบว่าช่ำช่ำแบบช่ำแบบ เฟี้ยวเลยเนี่ยคือแบบจับทางยากมากนะ นี่เห็นไหมโดนโดนโดนเพื่อนผมแซวละ อันนี้คือไม่ใช่เพื่อนแบบกดมาด้วยกันนะหมายถึงผมหมายถึงทีมเพื่อนร่วมทีมนะ แซวแบบเอ้ยทำไมมึงแบบมองรู้ดีจังเลยอะไรประมาณนี้นะ โอเคจังหวะนี้ก็มารอทำร่างนะครับทุกคนนะ ทำร่างต่อไปนะถ้าแบบว่าเพื่อนเล่นเพื่อนอะไรเนี่ยเราก็โหนไปเลยนะตอนนี้ก็ทำร่างไปแล้วเนาะ โอเคอันนี้ก็หาจังหวะเล่นเอานะผมก็เห็นคาเฟ่แล้วอยู่แถวๆข้างบนนะ ฮึบ บุ้มอุ้ยทำเมื่อกี้ ulti โดนนะคือคาเฟ่ล่วงแน่นอนนะครับ เนี่ยอ้อยมันจะแบบว่าเก่งกับพวก carry ประมาณนี้นะแต่ถ้าทีมนู้นเขาหยิบโจ๊กมาเนี่ย <laughs> คือมันก็เหนื่อยอยู่ดีนะ โอเคจังหวะนี้ก็แบบว่า carry เขาเสียเลือดนะครับเขาก็เลยต้องถอยออกไปนะทุกคนนะ ได้บาแลกมาหนึ่งทางค่อนข้างคุ้มมากนะครับช็อตนี้ เล่นใจเย็นๆนะครับเวลาเราเล่นเนี่ยอย่ารีบร้อนนะ จังหวะนี้มีแข็งอยู่นะครับก็เลยแบบว่าเอาสุดเลยนะแล้วไม่ตายด้วยคาเฟ่ ออกก่อนนะไม่อยากเสียแข็งนะไปเสียไปแล้วนี่หว่า บุ้มอุ้ยโอ้โหเอเลนดอร์เอเลนดอร์จะจะมืดเอานะ <laughs> คือแรงนะครับอ้อยตอนนี้แรงมากนะ คือแบบว่า ได้สวนได้จังหวะสวนได้จังหวะอะไรเนี่ยคือแบบใส่สุดเลยนะครับอ้อยนะ damage มันค่อนข้างที่จะเวอร์อยู่แล้วนะครับยิ่งเป็นออกสายโซลิเวอร์ด้วยเนี่ยคือโคตรโกงนะทุกคน damage อะโอเคจังหวะนี้ก็เลือดค่อนข้าง low นะทุกคนผมก็ถอยออกมาแบบว่าทำ wave ตัด creep หรือว่าเอา object ก่อนก็ได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยคือแบบว่าเป็นการเปิดที่เสี่ยงมากนะเลือดผมมีแค่นี้เองแล้วทีมนู้นเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเราเอานะ เว้ยแต่ว่าตีแรงอยู่ได้เสียอยู่ถ้าเป็นแต่ถ้าช็อตนี้เป็นก๊อตสิบห้าเนี่ยคือยากนะเว้ยโอ้โหถ้าเมื่อกี้แบบว่าผมเอ้ยอ้าว โดนหรือเปล่าอุ้ยเกือบนะ ถึงเราจะแรงนะครับแต่เราก็บางเหมือนกันนะทุกคนอุ้ยถ้าเมื่อกี้ผมเข้านะอาจจะได้ก็ได้นะครับ แต่ว่าก็แน่นอนนะว่าคนเล่นในเกมกับคนดูเนี่ยมันมองเห็นต่างกันอยู่แล้วนะ จังหวะนี้ก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับก็รีบมาฟาร์มต่อนะ ulti เล่นเลย <laughs> ulti อ้อย late game cooldown ค่อนข้างไวนะ ตุ่มขอได้ไหมเพื่อนอ๋อเรามี red อยู่แล้วเราก็ให้เขาไปเถอะครับ แต่พูดถึงนี้เราก็ไม่ได้จับ red มากี่ตัวแล้วนะ <laughs> red หน้าตาเป็นยังไงลืม โอเคอันนี้ก็แบบว่าที่ผมไม่รีบเคลียร์เพราะว่าผมกลัวฟอร์เรนหนักนะ พอฟอร์เรนโผล่อะไรแล้วเนี่ยผมก็ออกมาเคลียร์เลยนะครับ จังหวะนี้ไงเพื่อนโดนดึงเรียบร้อยเอลสู ตุยครับ ตอนนี้ก็เหมือนจะเสียนะ เอาก่อนก็ได้มั้งอ่า อุ้ยฟอร์เรนเห็นยังไงเพื่อน สองโหนไหม ปึ๊บได้ปะ ไม่น่าได้นะ รอทำ wave ครับ แต่ว่า creep ม่วงมันดัน wave เองได้นะก็ไม่ต้องไปห่วงอะไรมันมากนะ นี่ก็แบบพยายามหาจังหวะเล่นเอานะครับ หาจังหวะทำวงทำ wave เอานะ เวลาเล่นเกมแบบนี้เนี่ยเราต้องเล่นใจเย็นนิดนึงนะครับอันนี้คือแก๊กเขาเห็นอยู่แล้วนะผมก็รู้นะครับรอ skill สองโหนหินอยู่นะกันซีซีด้วย แก๊กเขารู้อยู่แล้วนะ เดินห้าวๆเลย <laughs> ยังไงแก๊กก็ก็รู้อยู่แล้วแอบไปก็เท่านั้นนะ นี่รอทำ wave บนนะทุกคน เดี๋ยวก็สเลจะขึ้นแล้วนะสิบห้านาทีนะ เป็นเป็นอะไรที่สำคัญมากนะทุกคน ชี้ชะตาได้เลยนะถ้าได้นะเพราะจังหวะนี้ก็แบบว่าพยายามทำ wave ให้สวยๆสูงๆไว้นะครับแล้วก็ใจเย็นนะ ถ้าเกิดก๊อตตัวนี้พลาดเราอาจจะแพ้ได้เลยนะครับ ต้นเกมเนี่ยต่อให้เรานำแค่ไหนถ้าเราจบเขาไม่ได้ภายในสิบห้านาทีแล้วเขาได้ dark สิบห้านาทีแล้วเขาสวนเนี่ยอาจจะแพ้ได้เลยนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ถ้าใครแบบโทรศัพท์แรงๆเนี่ยแนะนำให้แบบว่าฝึกสับของไว้นะทุกคนอันนี้นกพึ่งตายแสดงว่าเฟรนเขาน่าจะอยู่แถวๆนี้ หรือเปล่า อยู่ปะวะหายนะเฟรนแสดงว่าเฟรนเขาไปเติมหรือไม่ก็ดักผมอยู่นะเพราะฉะนั้นเราต้อง ยังไงโอ้โหผมเดินลัดนี้เลยเหรอ ไม่แนะนำเลยนะครับถ้าอ๋อเฟรนอยู่นู่นนะ ถ้าใครที่แบบว่าเล่นแบบนี้เนี่ยพยายามอย่าเดินลัดหญ้านะคนเผื่อเขาดักเผื่ออะไรนะ เก็บลายเดินดีๆนิดนึงนะครับนะ โอเคจังหวะนี้ก็เปิดนะเพราะว่าแก๊กก็แบบว่าเหมือนจะไม่เข้าด้วยนะครับก็เปิดไปเรื่อยนะ ได้จังหวะนี้อ้าวแหลมนะนี่ และสองโหนมาช็อตนี้เอเลนดอร์ โอ้โหไม่ตายได้ไงวะ <laughs> damage เรายังไม่พอเหรอ ออกของ full ขนาดนี้เอ้าแพนด้า ไงเพื่อน โอเคแต่เราก็แลกหนึ่งครับ เสียหนึ่งแลกหนึ่งนะก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ โอเคจังหวะนี้ก็เล่นตาม wave เอานะคน แล้วคีบม่วงมาไง <laughs> คีบม่วงแม่งเป็นคีบที่โคตรโกงเลยคีบม่วง รอนะครับเราต้องเล่นใจเย็นนะช็อตนี้อย่ารีบเข้าผีผ่ามาก และยังไงอุ้ยเอ้าโดนเมดโอ้โหเรียบร้อยเลยครับอย่างนี้ ขอแค่ได้ควันหนึ่งทีนะทุกคนแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ ulti ออกมาเนี่ยคือตายนะ late game ยังไงก็ตายแน่นอนนะพวกตัวตัวบางๆกันเนาะ ยังไง วึบบุ้มโอ้โหหายไปเลยเย็นดอ ขายของผิดด้วย เย้ก็ชนะมานะครับถึงเราจะเจอโปร hack map นะทุกคนนะ อันนี้คือเขาเล่นกันไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่นะถ้าเล่นแบบช่ำๆแล้วแบบ hack map ด้วยนี่คือแบบ ล่องเลย <laughs> ผมเคยเจอเอลสู hack map ทีหนึ่งนะแม่งโอ้โหซูมแบบโดนทุกเม็ดเลยแม่งยังโกงอ่ะเย้เราก็ได้ดาวมาแล้วเจ็ดสิบสองดาวคือคลิปนี้มันเป็นคลิปเก่านะจริงๆผมไปถึงเจ็ดสิบสี่ดาวนะทุกคนแล้วก็ล่วงมาเจ็ดสิบเอ็ดดาวเหมือนเดิมนะเรื่องมันเศร้านะโอเคคลิปนี้ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะทุกคนนะเจอโปร hack map นะขอส่องโปรไฟล์หนึ่งทีเป็นไงสมัครใหม่ด้วย เจ็ดสิบเอ็ด win rate นะถือว่าแบบ ถ้าเอาแบบว่าถ้าเขาไม่ hack เนี่ยแล้วเล่นขึ้นมาเนี่ยคือเก่งมากนะทุกคนนะโอเคก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนเจอปืนกันครับอันนี้มันของพี่พี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์นะเจอกันครับผมสวัสดีครับ
I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world. You'll